สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NOTE NUENG Channel นะครับผมวันนี้ก็มีงานใหญ่มาแล้วครับโอ้โหรู้สึกตื่นเต้นมากนะฮะ <laughs> นะ วันนี้เราจะไป meeting กันนะฮะเป็น meeting รถบัสนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ปุ๋ยเราเลยนะฮะนี่ ฉายาใหม่มาอีกแล้วพี่ปุ๋ยมาอีกแล้ว <laughs> นะแล้วก็เพื่อนร่วมทีมนะฮะสามคนนี้นะฮะก็วันนี้เราไปกัน4คันนะแล้วก็มี คนที่ไป สมทบไปรออยู่นู่นแล้วก็มีเยอะนะฮะ โอเคกลุ่มเราจะไปแค่4คันนะครับเดี๋ยวเราไป งาน meeting กันเลยดีกว่านะเอ้ย ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นว่ะ ไปประจำที่ครับประจำที่ ทำไมพี่ สองคนไม่ขึ้นรถล่ะฮะพี่ <laughs> เดี๋ยวผมต้องถอยออกก่อนวะ วันนี้ผมจะขับเป็นรถพี่หนึ่งนะครับผมนี่ รถนโมน้ำมนต์นะฮะ อย่างสวยเลยนะฮะ ตอนนี้ผมก็ติดตามพี่เขาอยู่นะฮะรถบัสคันนี้ สวยมากสวยมาก เดี๋ยวผมไปดู สองคันนั้นก่อนทำไมไม่ยอมขึ้นรถ โอ้คันนี้แรง เฮ้ยจิตวีการท่องเที่ยวนี่แรงจัง <laughs> พุ่งกระฉูดเลย อ้าว ไปยังวะโอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้โห มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยครับมาเลย ตามมาเลยฮะตามมาเลย โอ้โหอย่างสวยขอบันทึกวิดีโอไว้หน่อยแล้วกัน ไป โอ้ อย่างสวย ตอนนี้เราก็ออก จากปั๊มนะฮะเช้ามืดเลยนะฮะ เวลาก็ประมาณตี 3นิดๆนะครับ โอ้โห บรรยากาศ โอ้ยมีขูดเล็กน้อยครับมีขูดเล็กน้อย <laughs> มาเลยครับมาเลยครับพี่ๆ ขูดทุกคันนะบอกเลย <laughs> โอ้โหตอนกลางคืนนี่มันก็แจ่มใช้ได้เลยนะ นี่ โอ้โห ยังแจ่มครับท่านผู้ชม รถพี่หนึ่งนี่อลังการจริงแฮะ สุดยอดไปเลยครับ FC ครับพี่หนึ่ง <laughs> โอ้โห นี่ เป็นไงล่ะ อย่างสวย เพื่อนๆเป็นไงบ้างวะเนี่ย ลืมดูเพื่อนๆเลย ไปครับไป วิ่งเป็นขบวนสวยๆอย่างนี้สิ ใกล้ถึงทางเข้าหน้างานแล้วนะครับผม โอ้สวยมากครับ โอ้แล้วดู ปากทางเข้างาน โอ้โหตำรวจ โอ้โหมีหน่วยสวัสดด้วย ไม่ธรรมดาโอ้มีรถฉีดน้ำ โอ้ไว้ควบคุมฝูงชนใช่ไหมเนี่ย สุดยอดเลยพี่ตำรวจ มีรถกักขังนักโทษด้วย ไม่ธรรมดา ไปครับไป สวยมากครับ อ้าว ลูกพี่ไปไหนล่ะ ลูกพี่ <laughs> ทางนี้ บ่แม่นทางนั้นทางนี้ทางพี่ทางพี่ทางพี่ลูกพี่ ทางพี่เด้อ <laughs> ตามตูดกันมาแท้ๆยังหลงทางได้ <laughs> โอ้ย อ่ะมาครับมา เป็นไงทางเข้างาน อย่างสวยนะฮะ สวยจริงสวยจริงโอ้โห เป็นไงดอกไม้ไฟเฮ้ยเขาไม่ได้เรียกดอกไม้ไฟเขาเรียกไฟดอกไม้ เอ้าอีกคันหาย <laughs> ตามดูอีกคันกัน เอ้า เอ้า <laughs> ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไรแถวนี้ <laughs> นอนแอ้งแม้งอยู่นี่เหรอ ป๊าดแหกโค้งเลยติ <laughs> แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้ยเนาะยังไม่ทันถึงไหนเลยคว่ำซะแล้วเดี๋ยวรออีกคันแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเรารอเข้างานพร้อมกันนะฮะ มาแล้วมาแล้วไปเลยครับ ไป ประตูนี้ไม่ค่อยจะเปิดฮะนี่ฮะผลักออกไปเลย ตามมาตามมาตามมา มาถูกทางอยู่บนนอกคันหลังนี่ ไปครับไปไป ตีโค้งโคตรเยอะ มาตีโค้งเข้ามาเลย นี่ต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลยป่ะเนี่ย <laughs> ไม่เข้าใจ AI สมัยนี้ทำไม มันดูไม่ฉลาดขึ้นเลยฮะ ฝากทีมงานผู้พัฒนาด้วยนะฝากให้ <laughs> AI มันฉลาดกว่านี้นิดนึงนะฮะ <laughs> นี่ถ้าเล่นโหมดออนไลน์น่าจะเพลินกว่านี้เนาะทุกคน หวังว่าจะมี meeting ในออนไลน์นะครับ <laughs> คันนี้น่าจะเสียกลางทางครับดับอยู่ดีๆก็ดับไปดื้อๆ จอดไว้ข้างทางแล้วกัน เฮ้ย เหนื่อยจริงๆยังไม่ทันได้เข้างานเลยรถเสียซะแล้ว <laughs> ไป3คันก็ได้เนาะ ตีโค้งเยอะๆนะข้างหลังนะ มาเข้างานกันครับ เดี๋ยวมาเลยลูกพี่ อ้าวไปไหน <laughs> ตีโค้งกันโหดจริงๆเลย โอ้โห โอ้ ไม่ธรรมดาเฮ้ยไม่ธรรมดา ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับ แสงสีเสียง โอ้โห มีคนรอชมรู้สึกว่าจะเป็นโคโยตี้นะฮะช่วงนี้ มาตามมาอ้าวไปไหนอีกล่ะ <laughs> โอ้ยบอกให้มาพี่มาพี่ <laughs> โอ้ยพวกแกนี่ก็ขยันครับ หลงทางกันดีจริงๆเลย ตามผมนะ <laughs> โอ้สุดยอดเลยครับ มิตติ้งรถบัสครับ โอ้จับหลายจับหลาย ของแท้ของแท้ด้วยนี่ ป๊าดแสงสีเสียงอลังการเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห มีล็อกให้เราจอดไหมเนี่ย จับหลายจับหลาย โอ้โห ดูกันเพลินๆเลยอะนะ โอ้เดี๋ยวเราจอดแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่เดี๋ยวจอดแอบแถวนี้ก่อนโอ้ยจับหลายจับหลาย ขอไปเดินส่องหน่อยแล้วกันนะ จอดอยู่นี่เพื่อ <laughs> รออยู่นี่เด้ออีหล่ะ โอ้โห คันนี้ก็เด็ดครับคันนี้รถอะไรอะ ตอนคืนก็มองไม่ค่อยเห็นนะ บัสหนึ่งนะครับ บัสหนึ่งพร้อมนะฮะสจ.1หรือเปล่าเนี่ย ถ้าจำไม่ผิด โอ้ใช่เลยครับสจ.1ครับ สุดยอดสุดยอดดูข้างในครับโอ้ สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี เดี๋ยวนี่เริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้วนะ6 โมง6 โมง เป็นไง บูธดีเจโอ้โหพวงมาลัย จ้าบหลายจ้าบหลาย อยากพาดูทุกคันมากเลยนะภายในเนี่ย โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห เครื่องสุดยอดช่วงล่างดิ โอ้โหช่วงล่างยังไม่มีอะไรนะคันนี้ โอ้ยนี่จ้าบหลายคันนี้รถอะไรอะ ชัยวัฒน์ครับผมชัยวัฒน์ สุดจริง บูธดีเจครับ ที่นั่งคนขับ เบาะภายใน แสงสีไฟเสียง โอ้โห คันนี้เครื่องเป็นไง ขอดูเครื่องก่อน เครื่องเดิมๆนะฮะ เดี๋ยวเฮ้ยบัสพัดลมบัสพัดลมเว้ย เฮ้ย ชัยวิทย์ชัยวิทย์เอ้ยชาญวิทย์ชาญวิทย์บ่แม่นชัยวิทย์ <laughs> เฮ้ย อ้าวขึ้นทางไหนวะเนี่ย อ้าวแล้วเบาะ <laughs> แล้วเบาะคนนั่งทำไมมันอยู่ฝั่งนี้ อ้าวทางขึ้นอยู่ตรงคนขับ ฮัลโหล ป๊าดนี่บัสพัดลมดูไฟเป็นไงไฟเทค กินขาด โอ้โหลำโพง สุดยอด ไม่ธรรมดา ช่วงล่าง ไม่ได้แต่งนะ โอ้มันเยอะมาก ดูกันไหนอีกดี ดูกันไหนอีกดีวะเนี่ย คันนี้ไหมคันนี้ไหม ซูเปอร์พิงค์ครับซูเปอร์พิงค์ มันหวานซะเหลือเกิน โอ้ภายใน สุดจริงครับ คันนี้ใครทำอ่ะโอ้โห มีที่นอนคนขับด้วยเป็นไง โอ้น่าใส่หมอนใส่ที่นอนมาให้เนาะโอ้ยจ้าบหลาย นี่ เพดาน โอ้โห โอ้ยมีทางลงชั้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวโอ้นี่ ป๊าด เพดานก็สวยครับชั้นหนึ่งเฮ้ยคันนี้ สุดจริงว่ะ นี่อ๋อมันเดินมาทะลุตรงนี้ได้ด้วย โอ้ยเดี๋ยว สุดจริงครับสุดจริง ใครได้คันนี้ไปนี่บอกเลยเล่นไม่มีเบื่อแน่นอน <laughs> โอ้ยจ้าบหลาย ดูดิโอ้ยเครื่องครับ เครื่องแต่งด้วย โอ้ยจัดเต็ม ช่วงล่างเป็นไง เฮ้ยช่วงล่างก็มีหลอมแหลมหลอมแหลมมาบ้าง สุดจริง โอ้ไม่ธรรมดา น้องเวฟน้องเวฟน้องเวฟหน่อยน้องเวฟหน่อย ธีรพัฒน์ธีรพัฒน์ เริ่มเช้ายังเริ่มเช้าแล้วนี่หว่า ธีรพัฒน์ครับโอ้โห รู้สึกน่าจะเป็นของน้องเวฟหรือเปล่าใช่ไหมนะถ้าแบบนี้อ่ะดูดิเนี่ยภายในเนี่ย โอ้น้องเวฟนี่สุดจริงนะเพดานเดิม คล้ายๆคันเมื่อกี้เนาะ สุดยอด คันนี้หน่อยน้องเบียร์น้องเบียร์ น้องเบียร์ล่ะ สุดยอดสวยสวยสวย นี่เป็นไง โอ้โห มา ทีเด็ดไม่ได้อยู่ที่อะไรนะวันนี้ทีเด็ดของเราคือ จัด meeting แถมแข่งรถบัส <laughs> มา ลุยครับลุย มันต้องมีความน่าตื่นเต้นกันบ้างนะครับ มา ส่วนตัวแล้วผมชอบรถบัสพัดลมนะ อ้าวพัดลมเจอพัดลมเว้ย ไป มาดิ มาดิ มือ เฮ้ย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 ได้ไงวะ <laughs> เฮ้ยได้ไงเฮ้ยได้ไง ไม่นะ <laughs> แพ้เฉยเลย เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวขอเครื่องไปจูนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน โอ้เฉียดฉิวนะเฉียดฉิวนะ โอ้ถือว่าเฉียดฉิวเอาใหม่อีกรอบอีกรอบอีกรอบ เฮ้ย รอบนี้เจอพี่หนึ่งว่ะ เอ้ย ไป เอาพี่หนึ่งเป็นไรพี่หนึ่งเสียหลักเหรอพี่หนึ่งเอา <laughs> เฮ้ยพี่หนึ่งตามตูดเฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่งพี่หนึ่ง <laughs> พี่หนึ่ง <laughs> โอ้ยพี่หนึ่งพี่หนึ่งอย่าชนผมผมปิว <laughs> โอ้ยโอ้ย <laughs> ทุลักทุเลแต่ว่ากูเนี่ย โอ้พี่หนึ่งแกล้งผมอ่ะพี่หนึ่ง <laughs> ไปครับไป บัสพัดลมก็ไม่ท้อเว้ย ไป โอ้แพ้พี่หนึ่งเฉยเลยว่ะ เอาใหม่เอาใหม่พี่หนึ่งเราเจอกันได้นะ แป๊บหนึ่งพี่ ขอจูนก่อน <laughs> พี่หนึ่งรอผมแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเจอกัน <laughs> ไม่โกงแน่นะวิ <laughs> มา อ้าว พี่หนึ่งไปดิ อ้าว พี่หนึ่งมาพี่หนึ่งอ้าวพี่หนึ่งไม่ยอมมา หรือว่าพี่หนึ่งจะรู้ว่าผมโกงวะ <laughs> โอ้อุตส่าห์แต่งเครื่องมาแรงอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ มาพี่หนึ่งเจอกัน มาดิ มาดิพี่หนึ่ง มา พี่หนึ่ง พี่หนึ่งอย่าเพิ่งเข้าพี่หนึ่ง พี่หนึ่งอย่าเพิ่งเข้า ผมเพิ่งแต่งรถอยู่ ไม่ทันแล้วพี่หนึ่งเข้าไปแล้ว หาวิธีโกงไม่ได้จริงๆไม่รู้จะโกงยังไง โอ้ สุดยอดเลยแต่ละคันนี้ งานโคตรใหญ่นะครับ อยากให้ไปอยู่ใน FiveM มากเลยนะฮะ สุดยอดจริงฮะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง NOTE NUENG Channel ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะฮะมาแว้นกันหน่อยครับมาแว้นกันหน่อยแว้นกันหน่อย ลงสนามจริงครับลงสนามจริง มาลองขับรถพี่หนึ่งกันบ้างครับ เอา <laughs> ไปไหนแล้วนั่น โอ้รถพี่หนึ่งแรงจริงว่ะ โอ้ยรถพี่หนึ่งแรงรถพี่หนึ่งแรง <laughs> เมื่อกี้ชาญวิทย์สู้ไม่ได้เลย โอ้แรงจริงแรงจริง สุดยอด เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ